สวัสดีครับ รีวิว สินค้ากันเช่นเคยครับ ตัวนี้เป็นตัวกำคอ ลายไม้สนบาซินนะครับ ตัวนี้เป็นลำกล้องสไลด์ แปดสิบเซนนะครับ แบบนี้ นะครับ เทสส่งลูกค้านะครับ รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงเป้าแฝงก่อนนะครับ ลั่นๆนะครับเสียง ขอดูยางสักนิดนึงครับ พอได้อยู่ ต่อไปเป็น กระป๋องสีด้านล่างนะครับ ตัวริมสุดเลยนะครับ ปรับยางนิดนึงครับ อีกเม็ดนึงครับ เป็นกระป๋องสีเหมือนเดิมนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ตัวนี้ สไลด์ลำกล้องสไลด์ แปดสิบเซนนะครับ เป็นตัวกำคอนะครับ งานลายไม้สนบาซินนะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่งตามจริงตามระยะทางของพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับ ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ นี่งานสวยๆแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าครับผม ขอบพระคุณลูกค้าจากรัตนบุรีสุรินทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ